สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 16 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล อธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันชาวสวนปาล์มพอใจราคาผลปาล์มดิบที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% ในราคากิโลกรัมละ 4 บาท พร้อมทั้งขอให้เกษตรกรเก็บผลผลิตเมื่อสุกเต็มที่เท่านั้น นายบุญฤทธิ์กัลยาณมิตร อธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่า หลังจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อบริหารจัดการปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มด้านการตลาดมีมติให้กำหนดราคารับซื้อผลปาล์มดิบที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันร้อยละ 17 ในราคากิโลกรัมละ 4 บาท และในทุกๆ 1% ที่เพิ่มขึ้นจะได้ราคาเพิ่มอีก 30 สตางค์ อย่างไรก็ตามเพื่อให้เกษตรกรได้มีเวลาในการปรับตัว จะผ่อนผันให้ก่อนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม โดยจะออกเป็นประกาศราคาแนะนำไปก่อน ให้มีการรับซื้อผลปาล์มดิบที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันต่ำกว่าร้อยละ 17 ได้ แต่ต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละ 15 และราคาจะปรับลดลงเปอร์เซ็นต์ละ 25 สตางค์ ซึ่งเห็นว่าเป็นราคาที่สอดคล้องกับต้นทุน ตัวแทนภาครัฐจึงได้ชี้แจงให้เกษตรกรเข้าใจ และขณะนี้ได้เลิกชุมนุมแล้ว พร้อมกันนี้ขอให้เกษตรกรเก็บผลผลิตที่สุกเต็มที่เท่านั้น ทั้งนี้รัฐบาลจะพยายามรักษาระดับราคาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มอบให้องค์การคลังสินค้า จัดทำแผนการรับซื้อปาล์มน้ำมันดิบมาสต็อกไว้บางส่วน เพื่อเก็บไว้ระบายในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย เบื้องต้นคาดว่าสามารถรับซื้อได้เกินกว่า 10,000 ตัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุรัฐบาลเร่งส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลว่า ขณะนี้รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบในส่วนของสิ่งของบริจาคต่างๆ ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะรับผิดชอบในส่วนนี้ โดยสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้คือ พยายามให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภค รวมทั้งผ้ายาง เพื่อนำไปทำเป็นที่พักชั่วคราวขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมมีผู้นำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมาบริจาคอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายที่ข่าวกีฬาค่ะ ไมค์ดักเลวีชูทำ 20 คะแนน พาชิคาโกบูบุกมาชนะมิลวอกกี้บัคขาดลอย 120-66 คะแนน ผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟรอบ 2 บาสเกตบอล NBA โซนตะวันออกเกมเพลย์ออฟรอบแรกเกมที่ 6 โดยใช้ระบบ 4 ใน 7 เกม มิลวอกกี้บัคทีมอันดับ 6 เปิดแบรดลีย์เซ็นเตอร์พบชิคาโกบูลทีมอันดับ 3 ของตาราง ซึ่ง 5 เกมที่ผ่านมาบูลนำอยู่ 3-2 เกม ต้องการชัยชนะนัดนี้เพื่อผ่านเข้ารอบ 2 ควอเตอร์แรกทีมเยือนบูลเล่นได้เหนือกว่า พอกาซอลชูตให้บูลนำ 34-16 คะแนน ตามด้วยเดริกโรสชูต 3 แต้ม ให้บูลหนีไป 41-18 คะแนน จบ 2 ควอเตอร์บูลนำห่าง 65-33 คะแนน 2 ควอเตอร์ท้ายทีมเยือนเล่นแบบสบายๆ ชูตทำคะแนนนำตลอด จบเกมชิคาโกบูลบุกมาชนะบัค 120-66 คะแนน โดยไมค์ดันเลวีของบูลชูตทำคะแนนมากที่สุดในเกม 20 คะแนน พาทีมบูลเก็บชัยเกมที่ 4 แซงชนะไป 4-2 เกม เข้ารอบเพลย์ออฟรอบ 2 พบคลีฟแลนด์คาวาเลียที่ชนะบอสตันเซลติกมา 4-0 เกม ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา 17:30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ.จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 55/1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ โดยกทจ.มีหน้าที่สอดส่อง เสนอแนะ และส่งเสริมการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และมีความรับผิดชอบ โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจ กทจ.